โอเค สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ อยู่ผมนนท์ Zainon_K เช่นเคยนะครับผม วันนี้อยู่ในเกม Seven Knights กันนะครับ มา เอ้ยเปลี่ยนแนวบ้าง ไม่ใช่ <laughs> เป็นแนวหรอกนะ แต่ผมเล่นเกมนี้ก็เล่นมาสักพักแล้วนะครับผม นะ ไม่ได้เอาคลิปอะไรลง channel มากมายนะ โอเค เดี๋ยววันนี้จะมาเป็นคลิป เปิดประมาณเปิดตัวมั้งแต่ก็ลงมานิดนึงนะ แต่คลิปนี้น่าจะแบบทำจากต่อจากคลิปนี้ก็น่าจะแบบมาเรื่อยๆนะสำหรับ Seven Knights นะครับผมโอเค วันนี้มาเพื่อเป้าหมายเดียวครับ ก็คือมาหาน้องกล้าหาญนั่นเองนะครับผม มีอีเวนต์อยู่นะครับ เป็นประกาศอยู่ตรงไหนล่ะ เนี่ยครับนี่เป็น ตามประกาศไปนี้เลยนะ นี่ เมื่อเรียกอัศวินครบ 50 ครั้งนะจะได้น้องกล้าหาญนะครับผมนี่ ตามนี้เลยนะเดี๋ยวผมอธิบายคร่าวๆ ก็จนถึงวันที่ 12 มกรานะครับไปเรื่อยๆนะ ก็คือเมื่อเปิดครบ50 ตัวเนี่ยจากไปเรียก 3-6 ดาวที่เป็นรูบี้นะจะได้รับพยัคฆ์เมคา ก็คือน้องกล้าหาญนั่นเองครับ 4 ดาว 100% นะครับผมได้การันตีแน่นอนนะ รับประกัน 1 ครั้งต่อ 1 บัญชีเท่านั้นนะครับผม เนี่ยครับถ้าเป็นใบที่แพ็ค 10+1 นี่ก็จะนับแค่ 10 ตัวนะ เพราะไอ้ที่แถมจะไม่นับนะครับผม ใบเรียกอัศวิน 3-6 ดาวฟรีจะถูกนับลงในกิจกรรมด้วย อ๋อโอเคนะ สำหรับคนที่จะกดใบแยกเดี่ยวก็สามารถกดได้นะครับผมแต่ต้องกดให้ครบ 50 ครั้งนะ ตัวที่ 50 นะ ไม่ใช่ตัวที่ 51 นะครับท่านผู้ชมนะ ตัวที่ 50 เลยนะ ไม่ใช่แบบว่าเราเปิดไป 10 แพ็คนี้แล้วเราไปเปิด เพิ่มอีกใบหนึ่งนี่ก็ไม่ใช่นะครับ มันจะอยู่ในอันที่ 50 เลยเนาะ โอเค อันนี้ก็เป็นแนะนำอัศวินน้องกล้าหาญนะครับผมพยัคฆ์เมคานะ เนี่ยครับมีมาเรื่อยๆนะ เป็นธาตุไฟด้วย ตอนนั้น speed แน่นอนครับสุดยอดนะ skill นางก็ สุดๆ นาง skill หมอนี่ก็สุดยอดนะแล้วมี awake มาด้วย แล้วเป็นตัวพิเศษนะครับผม เป็นตัวพิเศษที่ไม่สามารถใช้ไอ้นั่นปลุกได้นะ ใช้ฟีน่าใช่ปะ ห้ามกิจกรรมได้นะ ฉะนั้นต้องรีบหาในอีเวนต์ให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็มี dungeon หินปลุกพลังด้วยนะเดี๋ยวผมก็จะไปลงต่อนะ ตอนนี้ไม่ได้ลงเลยเพิ่งทำอีวาน เสร็จนะ
The difference between us
เนี่ย
is your weakness.
โอเค เดี๋ยวเราไปลองกันดูว่าได้จริงไหม ตอนนี้ผมก็เอา2แม่ นาง
The difference between us
2ตัวที่ awake ใน
is your weakness.
ของเซิร์ฟเรามาโชว์ก่อนนะมาล่อหมอนั่นนะ เพราะว่า ตอนนี้ก็เป็นตัว awake ตัวที่3นะครับสำหรับพยัคฆ์เมคานะ โอเค เดี๋ยวเราไปลองเปิดดูเลยอ๋อแล้วก็เวลาเปิดนะครับ จะได้ยังมี rate ปกตินะ ถ้าใครที่โชคดีก็จะได้ พยัคฆ์เมคาเนี่ยไปอีกตัวนะ หรือน้องกระหารเนี่ยไปอีกตัวนะครับผม ก็คือใน raid อ่ะก็เป็นแยก raid ใช่ไหมแต่ไอ้ตัวที่การันตีได้ก็คือได้แน่นอนนะ โอเค ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงกว่าจะบ่ายแล้วนะ เหลือเวลา12 นาทีอ่ะเดี๋ยวเราไปเปิดกันเลย ช่องผมคิดว่าเคลียร์เรียบร้อยแล้ว โอเค ฟาร์มบี้มานะ ถึงได้มาทำคลิปที่จริงว่าทำแต่แรกแล้วแต่บี้หมดนะครับผม โอเค แพ็คแรก จัดไปครับคุณผู้ชม ขอน้องกระหารสัก2ตัวได้ไหมพยัคฆ์เมคาเนี่ย ผมชอบมากเลย ดูดิ จะมีกี่ใบอึ๊บลุ้น แหมค่าแรงขั้นต่ำช้ำใบ3ใบ อู้อีวาน ผมยังไม่40นะมี38และอีกตัวหนึ่งกำลังปั้นขึ้นอยู่นะคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยเอาใบกลางก่อน เงียบ ใครเนี่ย เวนดี้เหรอ แวบ คลีโอ แวบ อาลี แต่ละตัวนี่คือแบบเละเทะมากแพ็คที่2ครับผม หลายคนก็เปิดได้แบบน้องกล้าหาญแบบใน rate ด้วยนะ แล้วก็ได้แบบ Seven Knights บ้างได้แบบอดีตจักรพรรดิบ้างอะไรเงี้ยไม่รู้ผมจะได้บ้างหรือเปล่านะ ปึ๊บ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 ค่าแรงขั้นต่ำอีกแล้ว นี่ฟาร์มบี้มาแทบตายเพื่อหา อะไรกันเนี่ย ท่านผู้ชมใบกลางก่อนครับ อะไรเนี่ย ไอ้ด้านเนี่ยเลย ไปหลงจำชื่อไม่ได้ไปหลงนะ ยังเงียบอยู่ปึ๊บลุก ผมดำๆแบบนี้เนี่ยมันยูชินนั่นไง ไม่ถูกหวยบ้างอ่ะ แพ็คที่3นะครับผม นี่ก็จะเป็น30ตัวนะแพ็คที่3แล้วก็เป็น30ตัวนะแต่ผมเปิดใบเดี่ยวไป 5-6 ใบแล้วมั้งไม่รู้จะมาตอนไหนนะ3ใบอีกแล้วคุณผู้ชมดูดิ ดวงโคตรสวยเดี๋ยวเราไม่ลองใบกลางเราลองขอบ ขอบบ้าง มาอีกแล้ว มาอีกแล้ววินดี้มาอีกแล้ว ฮึบ อันนี้น่าจะเป็นอะไรนะ ที่เป็นหมาจิ้งจอกจำชื่อไม่ได้ เดซี่ใช่ผมไม่ค่อยได้ใช้นางนะจำชื่อนางไม่ได้ เงียบปุ๊บโซอีก็มา โอเคครับอีก2แพ็คสุดท้ายคุณผู้ชม นี่จะไม่ได้กล้าหาญเลยเหรอนี่อยู่ใน rate จริงปะเนี่ย ปับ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 ค่าแรงขั้นต่ำ3ใบ ชีวิต ฮึบ เงียบ มาอีกแล้วหัวแบบนี้ อารอน ฮึบ ไปเจียวจะ40แล้วนะไปเจียวผมฮึบ มายูอี ครบแล้วครับต่อไปก็น่าจะเป็นการันตีกล้าหาญและ 100% น่าจะอยู่ในแพ็คนี้เลยนะครับเพราะว่าผมเปิดไป ครบแล้วนะไม่ใช่ตัวที่51แต่เป็นตัวที่50นะ ต้องอยู่ในนี้สักใบนะครับ มีกล้าหาญอันนี้มีกล้าหาญแน่นอนนะ เนี่ยกล้าหาญครับมาแล้ว อันนี้ก็คือตัวที่50นะ ฮึบอีกสักตัวไหม ฮึบ เงียบ ดูโล่งนะครับโอเค ก็ประมาณนี้เนาะ
There are more quests to achieve.
ไว้เสร็จเฉย
Yes.
quest เสร็จเฉยโอเคอะเดี๋ยวเราไปดูน้องกล้าหาญกันดีกว่า นี่จะเรียกว่าสวยใช่ไหมเนี่ยได้มาตัวเดียวเองแย่จัง คนอื่นเขาได้ตัว 2-3 ตัวกันเยอะแยะเลยอะผมได้ตัวเดียวเฉย อยู่ไหนอยู่นี่
จงพินาศไปซะ
จงพินาศไปซะเสียงภาคไทยด้วยนะครับสุดยอดจริงๆมันเยี่ยมไปเลยนะคุณผู้ชม หาอะไรให้แกกินก่อน มับมับมับ เต็มที่ครับบอกเลย งำงำ คารินผม40แล้วฉะนั้นกินได้งำงำงำโอเค อ่ะโอเคเราลองเอาน้องกระหารมาโชว์ลงทีมดิจะเป็นยังไง เฮ้อ รู้สึกว่าในกล่องนี้ก็จะได้น้องกระหารกันทุกคนนะครับสำหรับกล่องเนี่ย กล่อง อะไรนะจำชื่อไม่ได้กล่องของเมย์ปะ นะครับรู้สึกว่าในใบนี้ก็จะได้กันทุกคนนะสรุปทุกท่านก็จะได้ เนี่ยครับน้องกระหารแบบ 100% นะ กล่องกิจกรรมนี่กล่องกิจกรรมพยัคฆ์เมคานะครับผม มีน้องกระหารแน่นอนนะครับผมนี่ได้4ดาวนะสำหรับคนที่เปิดครั้งที่8และจะได้แน่นอนนะตอนนี้ผมเปิดอยู่ครั้งที่4แล้วนะครับผมเพราะผมก็มากดทุกๆวันนะสรุปคือทุกคนจะได้ น้องกระหาร30แน่นอน1ตัวนะครับผม ตอนนี้ผมก็น่าจะได้32แล้ว แล้วผมจะหาจากไหนอีก4ตัวมาปั้นน้องนางใช่ไหมโอเค อ่ะอย่างคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ผมเปิดในช่วงเลทนะ เดี๋ยว เผื่อใครว่าผมไม่ได้เปิดในช่วงเลทนะในช่วงเลทน้องกระหารพอดีแล้วก็เปิดไป5แพ็คแพ็คละ50ตัวนะได้สุ่มมาแบบ ค่าแรงขั้นต่ำมากแล้วไม่ได้น้องกระหารเลยอะได้ตัวฟิกนะโอเค ยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนโชคดีครับ สนุกกับการเล่นเกม นะครับผมโชคดีกันทุกคนได้ตัวใหม่ได้น้องกระหารกันทุกคนมาครอบครองนะครับส่วนวันนี้ผมนนท์ Zainon_K ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปถัดไป หรือไลฟ์ถัดไปนะครับผม ไปละบาย ได้มาตัวเดียวเองเหรอแย่จังเลยอะ